ราชมงคลอีสานวิทยาเขตกาฬสินธุ์ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นวลวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ท่านผู้แทนท่านนายอำเภอ
ลำดับต่อไปครับเครือข่าย นะครับจะได้เยี่ยมชมนะครับมาตรการนะครับของแต่ละ เครือข่ายวิสาหกิจชุมได้ลงแปลง
ลูกลงยังมาด้านนี้เต็มที่บ้านคะลงมาค่ะ อันนี้ขนาดไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้หัวนิ้วโป้งค่ะ ต้นนี้
จับเฉยก็ได้ครับจับไปเฉยก็ได้ครับไม่ต้องปักก็ได้
เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งปักอย่าเพิ่งปัก
เอานอกเชือกก็ได้ครับไม่ต้องเอาในเชือกเอานอกเชือกครับ นอกเชือกนอกเชือกนอกเชือก เอานอกเชือกครับอย่าในเชือก
ไม่ต้องใช้สารเคมี ก็มีข้าวกิน ปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยง
ผู้ว่าครับขอขอยืนอีกสักภาพหน่อยครับมันจะได้มีต้นกล้าเลยครับท่านนายกยืนจะเข้านะครับยืน ยืนยืนเลยครับท่าน
เราให้มีน้ำไหลห้องกลาง